หลายคนต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าสมการรอคอยจริงๆค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต หลังจากที่ออกอากาศไปเพียงแค่ อี พี แรกก็กลายเป็นกระแสที่หลายคนต่างกล่าวถึงเป็นเสียงเดียวกันค่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างคมRecapจะพามาติดตามกันค่ะ on air ตอนแรกไปแล้วกับละครภาคต่ออย่างละครดังทำให้คนสวมชุดไทย fever มาแล้วอย่างมากมายสำหรับบุพเพสันนิวาสที่ล่าสุดทำภาคต่ออย่างพรหมลิขิตได้ลงจอให้แฟนๆได้รับชมกัน เรียกได้ว่าแฟนคลับของพระนางคู่จิ้นอย่างโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่าลานีต่างรอขึ้นเรือเมื่อทั้งคู่กลับมาสวมบทพระนางสุดหวานอีกครั้ง จนพากันติด แฮชแท็ก พรหมลิขิต อี พี หนึ่ง ติดเทรนด์ Twitter หรือว่าเทรนด์ X นั่นเอง ทันทีที่ละคร on air ไปเพียง อี พี แรก และในช่วงที่ละคร on air นั้นตามข้อมูลพบว่ายอดคนดูออนไลน์พุ่งสูงถึง สี่จุดสอง แสนคนด้วยกัน นับว่าเป็นอีกหนึ่งละครของคนไทยที่ยอดคนดูสูงขนาดนี้นอกจากพระนางคู่จิ้นอย่างโป๊ปและเบลล่าแล้วนะคะ อีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนต่างกล่าวถึงเช่นกันค่ะสำหรับท้าวทองกีบม้าค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือนางมาลี กีมาเดอปินาเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้คิดค้นสูตรตำรับคาวหวานอันเลื่องชื่อ เช่นฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด และขนมในตระกูลฝรั่งต่างๆ ในเรื่องฉายเห็นถึงเส้นทางที่ไม่ราบรื่น และมีอุปสรรคมากมายที่ท้าวทองกีบม้านั้นต้องเผชิญหลังจากที่พระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอน คู่สมรสของท้าวทองกีบม้าได้ถูกตัดสินประหารชีวิตและริบราชบาททำให้ชีวิตของท้าวทองกีบม้าต้องมาเจอมรสุมอย่างมากมาย ต้องบอกจริงว่าตัวละครนี้มีอยู่จริงในอดีตอีกด้วย ซึ่งนอกจากตัวละครนี้แล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆในพรหมลิขิตก็กลายเป็นที่ถูกกล่าวถึงเช่นกันค่ะ จนหลายคนมีการ search หาประวัติกันเลยทีเดียวค่ะนี่เพียงแค่ อี พี แรกเท่านั้นค่ะ ก็ทำเอากระแสถล่มทลายเลยทีเดียว อี พี ต่อไปจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามกันที่คมRecapค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ